โบ้ยพี่น้อง ทุเรียน มันเลิศสมันแต่ง สิกัดให้เบิ่ง อืม อืม ว่าสิแซ่บบ่ แซ่บ อืมอืม อืม เลิศสมันแต่ง แซ่บดูดนิ้ว หน้าทุเรียนอยากกินทุเรียนพี่น้อง คนน่ะเอาในมันหายไปไหน เลือดสมันแต่งพี่น้อง อืม ในรีบๆนึง กรอบนอกนุ่มในพี่น้อง อืมครับ อืม แซ่บ แฟนคลับว่าระวังเป็นร้อนในนะยายอืมไล่รีบๆนึง เบิ่ง บ่ฮ้อนในหรอก ขันฮ้อนในเป็นตะโดนหรอก กินทุเรียนประจำนะแล้วสิ่งอืม กำลังสิว่าซ้ำอันสิ่งว่าซ้ำออสเตรเลีย หน้าหนาวพี่น้องบ่ฮ้อนในหรอก อ๋อ แซ่บ เนื้อแน่นๆนะ เนื้อแบบใกล้ฉีก อืม อืม เลิศ แฟนคลับถามว่า ทุเรียนไทยหรือเปล่ายายทุเรียนไทย ส่งมาจากไทย ทุเรียนเกรดเอแพงไหมยาย แพงแต่มันแสบอืม ที่เมืองไทยอ่ะถูกมากก็สำหรับโลละหกสิบโลละสี่สิบโลละ ร้อยยี่สิบ โลละแปดสิบเพิ่นว่านะ อืมบางครั้งก็ถูกตอนนี้เขาส่งต่างประเทศเนาะเขาขึ้นเครื่องมากนะ อืมเขาขึ้นเครื่องมาก ไม่ได้แพงแต่มันคุ้มไงมันคุ้มมันแซ่บมันหวานอืม มันหวานมันแซ่บ อืม อืม แฟนถามว่าแฟนยายใจดีเนาะ อยากกินอะไรก็ได้กิน กินทุเรียนบินแฟนก็ไม่ด่าไม่ได้อย่าง กินซื่อๆภาษากินซื่อๆ ต้มปลาแดก กินปลาแดก เหม็นก็ทุเรียนผัวยังมาว่าพี่น้อง